ราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางวันนี้ ประจำวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน 2564 มีดังนี้นะครับ ราคากวางตุ้งใบ ตลาดกลางขายส่งวันนี้ 18ถึง24 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวันตลาดกลางขายส่งวันนี้ 12ถึง14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวลุยตลาดกลางขายส่งวันนี้ 22ถึง25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมตลาดกลางขายส่งวันนี้ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้าตลาดกลางขายส่งวันนี้ 22ถึง30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนตลาดกลางขายส่งวันนี้ 10 บาทถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งไทยตลาดกลางขายส่งวันนี้ 70ถึง80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อนตลาดกลางขายส่งนี้ 10ถึง14 บาท